ส่วนใหญ่คริสเตียนก็จะไม่เห็นด้วยว่าคริสเตียนมีผี เพราะบอกว่าเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรา แสงสว่างกับความมืดมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ถูกไหมฮะ เราอาจจะเห็นต่างกันมุมนึงนะฮะ แต่ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับคำสอนที่บอกว่าเมื่อเรารับความรอดเข้ามาแล้ว แล้วผีจะออกจากเราอัตโนมัติ ไม่เคยมีอยู่ในพระคัมภีร์ครับพี่น้อง และคำสอนนี้มาจากไหน คำสอนที่บอกว่าคริสเตียนไม่มีผีก็ไม่เคยมีในพระคัมภีร์ครับพี่น้องทำไมถึงพระเยซูบอกว่าให้เราออกไปทำไมครับ ประกาศข่าวประเสริฐ รักษาคนเจ็บป่วยและขับผีออก ถ้าเกิดว่าความรอดเนี่ยการประกาศข่าวประเสริฐแล้วเขารับเชื่อแล้วมันทำให้ผีออกทำไมพระเยซูถึงต้องสั่งให้เราขับผี ฟิลิปก็ไปประกาศข่าวประเสริฐให้กับชาวซามาเรีย หลังจากประกาศข่าวประเสริฐเสร็จฟิลิปก็ขับผีออก ถ้าฟิลิปประกาศข่าวประเสริฐแล้วมันมันพอจริงๆเขารับไปแล้วแล้วผีมันเด้งออกเองทำไมถึงฟิลิปยังต้องขับผีออก ในพระคัมภีร์นะครับบอกว่าอาการของผีเนี่ยใช้คำว่าไดโมนิโซนะครับที่แปลว่ามีอิทธิพลในชีวิตบางช่วงบางเวลา บางคนบอกว่ามันเป็นเนื้อหนัง แต่มันมีความแตกต่างอยู่ครับ มันจะมีลักษณะของการเป็นทาสมันมีตอนนึงที่ผมมีผีเรื่องของหนังโป๊ทุกคนเชื่อไหมครับ ผมดูหนังโป๊เสร็จผมกลับไปผมก็ร้องไห้เพราะผมแบบพระเจ้าผมรู้สึกผิด ผมขอโทษ สักพักหนึ่งก็กลับไปดูอีก แล้วคำว่าไดโมนิโซที่แปลว่ามีอิทธิพลในชีวิตท่านบางช่วงบางเวลาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ คือเวลาที่เราอยากจะดูหนังโป๊เราจะไม่สามารถควบคุมมันได้ เพราะว่าผีมันควบคุมเราอยู่ มันมีอิทธิพลในชีวิตของท่าน โรคบางอย่างก็มาจากผีครับพี่น้อง พระเยซูเนี่ยรักษาคนตาบอดและคนที่ถูกผีใบ้เข้าสิง และพระองค์ก็ทรงรักษาเขาให้หาย และด้วยเหตุนี้เขาจึงพูดและมองเห็นได้ โรคบางอย่างนะครับ ถ้าท่านเป็นโรคอะไรบางอย่างที่อยู่ตอนนี้นะครับ เดินไม่ได้อัมพาตมันเป็นผีครับพี่น้อง มัทธิวบทที่ เก้า ข้อที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม นะครับ บอกว่าขณะเมื่อพระเยซูและเหล่าสาวกกำลังออกไปจากที่นั่น ดูเถิดมีผู้พาผู้ชายคนหนึ่งมาแล้วคนนั้นมีผีสิง และเมื่อพระเยซูขับผีออกแล้ว คนใบ้นั้นก็พูดได้ พี่น้องเห็นไหมครับ เมื่อพระเยซูขับผีออก คนใบ้ก็พูดได้ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่า และพระเยซูก็เลยรับพาเขารับเชื่อ และผีก็เด้งออกอัตโนมัติ